สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือกันเนี่ยนะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือสิงห์ใต้ออูดอุดรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนินมังกรกัปตันเคนบ็อกซิ่งยิมพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเบอร์แดด ไฟเนชั่นหัวหินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเอกบุรพาโอลูกอูพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คืออนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ Tomorrow Elite Group Academy พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้เลยนะครับอัปเดตล่าสุดเลยนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอัปเดตล่าสุดตามนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สอง สี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์นะครับยกขาบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี่มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับฉะนั้นการฟิตซ้อมการเตรียมตัวไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับหรือว่าคริสโตไนท์จอเมืองศรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้นะครับหรือว่ายิ้มสยามสิทธิ์กำไรหยกนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้มาเข้าเวรแทนนะครับจึงต้องชกพิกัดปล่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับก็น่าจะรู้ตัวเมื่อช่วงประมาณวันพุธหรือวันพฤหัสบดีนะครับแต่ก็มีการซ้อมรอรายการตลอดนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลอยมงคลนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัยสิบเจ็ดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่จอเมืองศรีนะครับมีเสี่ยโจ๊กจอเมืองศรีนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับใกล้ๆวันชกก็จะมาเก็บตัวทำน้ำหนักที่แสงมรกตแล้วก็มีเซท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์ประกาศสิทธิ์อามอนันต์ดูแลอีกครั้งนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับขวาคอปั้มตีแข็งแกร่งนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลอยมงคลนะครับก็มี ชนะน็อกห้างแก้วนะครับพอเจริญแพทย์นะครับที่แม็กพัทยานะครับหลังจากนั้นนะครับมาแพ้คะแนนยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้นะครับที่มวยดีวิถีไทยนะครับวันนั้นชกเป็นคู่ที่ห้านะครับหลังล่าสุดนะครับล่าสุดแก้แค้นเอาชนะคะแนนยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้นะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับวันนั้นชกเป็นคู่ที่หกนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันนะครับดาร์บี้ไฟเมืองสุรินทร์นะครับวัยสิบห้าปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สวนอาหารปีกไม้นะครับมีทางด้านเสี่ยไพโรจน์หนองยาวนะครับแล้วก็ใหญ่เมืองสุพรรณดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินยิ้มสยามก็ ชนะคะแนนทางด้านตะวันสาง สอสัมพันธ์นะครับที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับชกเป็นคู่ที่ห้าล่าสุดนะครับสะดุดแพ้คะแนนพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับชกเป็นคู่ที่หก สามฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะครับชนะคนละสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเคยปะทะกันมาแล้วสองครั้งนะครับครั้งแรกก็เป็นศึกมวยดีวิถีไทยนะครับชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามเคยชนะมาในไฟแรกนะครับไฟล่าสุดไฟที่สองนะครับชกที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทย ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับชกเป็นคู่ที่หกนะครับก็เป็นทางด้าน พลอยมงคลจอเมืองศรีที่แก้แค้นเอาชนะคะแนนมาได้ในไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับเรียกได้ว่าพบกันมาแล้วสองไฟนะครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละไฟนะครับสถิตินี่เข้าเท่ากันเลยนะครับไฟล่าสุดนะครับที่ทางด้าน พลอยมงคลจอเมืองศรีชนะมานะครับวันนั้นชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ไฟแรกหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับไฟล่าสุดขยับมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับข่าวว่าช่วงเช้าทางด้านยิ้มสยามลดน้ำหนักเยอะก็ไปปลายหมดแรงนะครับสุดท้ายก็แพ้ไปนะครับวันนี้ เจอกันใหม่เป็นไฟที่สามไฟแตกหักนะครับเป็นมวยมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับจึงต้องชกพิกัดปล่อยๆหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับก็ดูว่าน้ำหนักสบายๆด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลอยมงคลนะครับซ้อมเดิมทีก็จะซ้อมอยู่ที่จอเมืองศรีคู่ปั้มคู่ซ้อมไม่เยอะนะครับนักมวยในค่ายมีประมาณ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นเองนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมมีน้อยนะครับแต่พอใกล้ๆวันชกก็จะมาทำหนักต่อที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับก็ดูเดิมทีซ้อมที่จอเมืองศรีคู่ปั้มคู่ซ้อมมีไม่เยอะนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามซ้อมอยู่ที่สวนอาหารปีกไม้คู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะพลอยมงคลนะครับจอเมืองศรีนะครับพร้อมกับทำสถิติชนะสองแพ้หนึ่งไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้ครับคู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะกว่าครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือสิงห์ใต้ออูดอุดรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนินมังกรนะครับกัปตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ต้องขออภัยพี่น้องแฟนมวยด้วยนะครับพยายามหาข้อมูลแต่ว่าหาข้อมูลของนักมวยทั้งคู่ไม่พบนะครับเนื่องจากว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อมานะครับก็ทำให้ข้อมูลในการค้นหาค่อนข้างจะลำบากนะครับต้องกราบขออภัยพี่น้องแฟนมวยด้วยนะครับเดี๋ยววันชกจะมาอัปเดต ข้อมูลมวยรวมไปถึง ฟอร์มหลังๆของทั้งคู่ให้แฟนมวยได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นทางด้านฝ่ายแดงสิงห์อุดรนะครับก็มีทางด้านเสี่ยอู๊ดอุดรนะครับวันชกน่าจะมาถอดมงคลนะครับแล้วก็กำกับหน้าเสือเองนะครับก็ดูว่าบรรยากาศหน้าเสือค่อนข้างจะดูดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรดินมังกรนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่กัปตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับมีกัปตันเคนนฤภัยนะครับเป็นคนดูแลนะครับคู่นี้บรรยากาศหน้าเสือผมดูไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์ใต้ออู๊ดอุดรนะครับวันชก ก็น่าจะมีทางด้านเสี่ยอู๊ดอุดรนะครับมาถอดมงคลแล้วก็กำกับหน้าเสือนะครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือนะครับของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าต้องขออภัยนะครับข้อมูลมวยรวมไปถึง ฟอร์มหลังๆของทั้งคู่ยังหาไม่พบนะครับเดี๋ยววันชกจริงจะมาอัปเดตให้พี่น้องแฟนมวยได้ทราบกันอีกครั้งนะครับคู่นี้เบื้องต้นขออนุญาตฟันธงไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับสิงห์ใต้ออู๊ดอุดรนะครับเนื่องจากว่าดูว่าบรรยากาศหน้าเสือใหญ่ๆดูดีกว่าครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามนี่เป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงนะครับเบอร์ดาดไฟเนชั่นหัวหินนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอกบูรพาโอลูกอูนะครับหรือว่าเกียรตินครชนนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ประทัดเล็กนะครับโทพานหกสิบสี่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงนะครับเบอร์ดาดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเอกบูรพาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับเบอร์แดดนี่เป็นนักชกจากประเทศอิหร่านครับวัย ยี่สิบสอง ปีก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ไฟเนชั่นหัวหินครับนะครับที่จังหวัดประจวบนะครับอยู่ในทีมงานสรรสร้างของหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับต่อยท้องต่อยหน้านะครับบู๊ดุดันกระแลกกาส่วนนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายเลยนะครับมีวินาทีทองนะครับฝ่ายล่าสุดมาโชว์ฟอร์มไว้ที่ศึกก้ามวยดีวิถีไทยนะครับที่เวทีจิตรเมืองนนท์แห่งนี้ก็โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะน็อกยกที่หนึ่งนะครับรุ่งลาวีบูสุราชนะครับวันนั้นชกที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับสิบเก้าสิงหาคมปีหกหกนะครับโชว์ฟอร์มไว้สวยในไฟต์ล่าสุดที่มาโชว์ฟอร์มไว้ที่เวทีจิตรเมืองนนท์แห่งนี้นะครับข่าวว่าเป็นนักมวยจากต่างประเทศอิหร่านก็จริงนะครับแต่ว่าชกมวยไทยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบไฟต์นะครับก็ถือว่ากระดูก การชกมวยไทยไม่ธรรมดาเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเอกบูรพานะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัยยี่สิบหกปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรตินครชนนะครับมีเสี่ยสมชายมิตซูนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเซียนอู่นะครับลูกชายของเซียน เซียนโอนะครับบุตรชายของเซียนอู่นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องเตี้ยสั้นนะครับเตะขาเจาะยางนะครับรุนแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูดีกว่านะครับแต่ว่าความหนักแรงดูเป็นรองนะครับวันนี้ได้เปรียบหนักหนึ่งปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเอกบุรพา สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอกบุรพามีแพ้คะแนนซุปเปอร์เจ๋งนะครับสอลุ่งศักดิ์ที่เวทีตะวันนานะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนหมีขาวลูกเขาขวางศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับชกเป็นคู่ที่ห้าล่าสุดนะครับชนะคะแนนอภิสิทธิ์สอสมนึกนะครับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ชนะสองไฟสะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับคู่นี้นี่มวยคนไทยนะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยไทยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอกบุรพาโอลูกอูนะครับแต่ว่าประเภทอาวุธรุนแรงซ้ายนับขวาน็อกต้นๆอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มนะครับก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับนักชกอิหร่านนะครับเบอร์ดาดไฟเนชั่นหัวหินนะครับแต่วันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับต้นๆอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้นะครับถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับก็น่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนได้ไม่ยากนักนะครับแต่ว่าต้นๆนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเบอร์ดาดไฟเนชั่นหัวหินนะครับมีวินาทีทองนะครับลุ้นกินเต็มได้นะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของศึกมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเบอร์ดาดไฟเนชั่นหัวหินครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคืออนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่นะครับหรือว่าซินบีมวยไทยนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ประตักสยามซินบีมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ Tomorrow Elite Group Academy นะครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับ ฝ่ายแดงนะครับอนุวัฒน์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับมีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับสมนึกพัฒบุรีนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเสี่ยวุฒิ วี เค เขาใหญ่นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีกระดูกดีนะครับเก๋ากระดูกดีชื่อมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าเคยเบียดแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับวันนี้แก้มือก็ต้องต่อให้กับต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินผู้เคยชนะมาหนึ่งปอนด์ด้วยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงอนุวัฒน์ก็มีชนะคะแนนเพชรพัทยาแดนเจอร์เทนนิ่งนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สามยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สามเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์นะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ถึงสองไฟต์เลยนะครับหลังจากที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับอนุวัฒน์แพ้คะแนนให้กับ Tomorrow มาแล้วนะครับช่วงหลังก็ฟอร์มสดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับสามไฟต์หลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ Tomorrow นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬวัย ยี่สิบ ปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์เกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในไล่แขนขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหมัดศอกคมนะครับแต่ว่ากระดูกชื่อมวยมาที่หลังนะครับกระดูกชื่อมวยเป็นรองแต่ว่าเคยเบียดชนะมาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับ สามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินทูมอโร่ก็มีชนะคะแนนซันเดย์ยูฟาบูมเด็กเซียนนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ชนะหนึ่งไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟต์นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มสดกว่านะครับสามไฟต์หลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับฟอร์มดีกว่านะครับแล้วก็ชื่อมวยก็มาก่อนด้วยนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ทางด้านฝ่ายแดงเคยแพ้ฝ่ายน้ำเงินมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็วันนี้คนแพ้ต้องต่อน้ำหนักให้กับคนเคยชนะมาอีกหนึ่งปอนด์ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆทางด้านฝ่ายแดงนะครับอนุวัฒน์คนที่เคยแพ้มาฟอร์มสดขึ้นมานะครับสามไฟต์หลังสุดชนะรวดเป็นการน็อกเอาท์ไปถึงสองไฟต์เลยนะครับวันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่นะครับดูว่ารูปร่างนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะเคยแพ้มาแล้วก็วันนี้ต้องต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับแต่ว่าวันนี้ชื่อมวยน่าจะช่วยได้เยอะนะครับบวกกับสภาพร่างกายช่วงหลังๆนะครับฟอร์มสดขึ้นมาร่างกายดูดีนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้าน Tomorrow Elite Group Academy แก้แค้นไปได้สำเร็จแบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้คู่ที่หนึ่งนะครับมวยแทนทั้งคู่นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้นะครับเคยพบกันมาแล้วสองครั้งผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้งนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมที่ที่ค่ายมวยมีเยอะกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมมีไม่เยอะนะครับนักมวยในค่ายน่าจะเหลือไม่เกินสองคนนะครับกูดูว่าคู่ปั้มคู่ซ้อมของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยิ้มสยามมีเยอะกว่านะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้คู่ที่สองนะครับไม่เคยเห็นฟอร์มทั้งคู่นะครับแล้วก็ข้อมูลมวยก็มีน้อยด้วยนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์ใต้ออูดอุดรนะครับดูว่าหน้าเสือใหญ่ๆดูดีกว่าครับวันชกจริงคู่นี้จะมาอัปเดตข้อมูลมวยบวกกับฟอร์มหลังของทั้งคู่ให้แฟนมวยได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับเบื้องต้นฟันธงไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับสิงห์ใต้ออูดอุดรนะครับออูดอุดรนะครับดูว่าหน้าเสือใหญ่ๆเยอะกว่าครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกมองไปที่นักชกจากอิหร่านนะครับฝ่ายแดงนะครับเบอร์แดดไฟเนชั่นหัวหินนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงนะครับซ้ายนับขวาน็อกต้นต้นอันตรายรุ่นนับรุ่นน็อกมีวินาทีทองนะครับดูลุ้นกินเต็มได้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเบอร์แดดไฟเนชั่นหัวหินครับ และคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่เคยแพ้มานะครับเคยแพ้มาแล้ววันนี้คนเคยแพ้ต้องต่อน้ำหนักให้อีกหนึ่งปอนด์ด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เคยแพ้มาแล้วช่วงหลังฟอร์มสดขึ้นมาสามฟอร์มล่าสุดชนะรวดแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ไปถึงสองไฟต์ร่างกายดีนะครับฟอร์มสดนะครับวันนี้ต้องต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์วันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่กระดูกมวยน่าจะช่วยได้เยอะน่าจะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ